Good Time Interview.
มากันแล้วค่ะในช่วงของ Good Time Interview นะคะอีกครั้งกับการต้อนรับศิลปินมากฝีมือค่ะที่มีดีกรีเป็นถึงนักร้องขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 ที่ทั้งหล่อแล้วก็เท่มีความสามารถขั้นสุดเลยนะคะกลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าซัดฟางออกมาให้แฟนๆที่คิดถึงเสียงร้องและสาวดนตรีเท่ๆตามแบบฉบับของเจ้าตัวได้ฟังกันนะคะวันนี้มานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะไม่รอช้าสวัสดีค่ะพี่โดมปกรณ์ลำค่ะ
ครับทุกๆคนครับผม
ทักทายแฟนๆ3จังหวัดนะคะกรุงเทพอุบลราชธานีแล้วก็เชียงใหม่ด้วยค่ะ
ก็ทักทายแฟนๆที่ฟังอยู่รวมถึงที่ดูไลฟ์อยู่ทางเพจด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้โดมก็มาอยู่กับทุกคนที่ Good Time เรียบร้อยครับผม
โหได้อยู่ใกล้ๆกับตำนานนะคะอยู่กันมาเป็นนักร้องขวัญใจคนยุค 90 เลยจริงๆนะคะแล้วก็มาถึงยุคน้ำเนี่ยคือยังไงก็ต้องเป็นพี่โดม
โอ้ขอบคุณครับ
number one วันนี้ก็ตื่นเต้นมาก
โอ้ขอบคุณมากเลยครับน้ำโอ้ยดีใจดีใจเหมือนกันได้เจอกัน
ที่ได้มาพูดคุยกับพี่โดม อ่ะก่อนจะไปพูดถึงปกติเราจะมาเห็นพี่โดมปกติจะแบบเท่ๆเนียบๆนิดหนึ่งรอบนี้เรามาแบบจัดจ้าน
ครับ
<laughs> ค่อนข้างจัดจ้านเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างคะทำไมอยู่เราฉีกแนวมาขนาดนี้เลย
<laughs> ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเรากลับไป ทำงานในสไตล์เดิมแล้วก็แนวแบบเดิมมากกว่าครับ
ค่ะ
คือหลังจาก ประมาณ 10 ปีที่แล้วที่ ผมตัดสินใจยุติบทบาทของการทำวงโนโลโก้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ได้เบนตัวเองเริ่มหันเข้าไปในวงการบันเทิง ไปเริ่มไปเล่นละคร
อืม ค่ะ
เรื่องแรก
อ่า
ช่วง 10 ปีหลังมาเนี่ยทุกคนจะเห็นผมร้องเพลงซะส่วนใหญ่จะเป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ใช่
จะเป็นเพลงช้าๆจะเป็นเพลงที่ส่วนใหญ่ก็คือเพลงละครที่เราไปเล่นนั่นแหละ
ที่เราไปเล่นใช่
ใช่ครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง
ว้าว
ในรอบประมาณ 8-10 ปีตั้งแต่ช่วงที่ผมยุบวงไป
อืม
ก็คือในระหว่างทางผมยังมีเพลงออกมา แต่ก็ประปรายเพลงละครซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
รวมถึงซิงเกิลตัวเองบ้าง ปีละเพลงอะไรเงี้ยครับ แต่ครั้งนี้มันกลับมาในรูปแบบของอัลบั้ม
ค่ะ
เป็นอัลบั้มเต็มๆทั้งหมด แล้วก็ซัดฟางก็เป็นซิงเกิลแรกเปิดตัวอัลบั้มใหม่ที่จะวางในปีหน้าเนี่ยครับ
เปิดตัวอัลบั้มนี้เลย แสดงว่าแนวทางก็คงจะสุดเหวี่ยงน่าดูสำหรับอัลบั้มนี้
ก็มันก็สนุกครับแล้วก็มีอะไรให้คิดให้ได้ถามให้ได้คิดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับซัดฟางที่ปล่อยออกมาเนี่ยทั้ง ภาพลักษณ์ลุคต่างๆเนี่ยมันมีความใหม่มากเลยพี่โดมต้องการจะสื่ออะไรให้กับพวกเราหรือเปล่าคะในรอบนี้
จริงๆก็เรารู้สึก ต้องขอบคุณโควิดนะในรอบแรกที่ทำให้เราได้อยู่บ้านนานๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้กลับเข้าไปในสตูดิโอได้ไปค้นพวกแบบงานเก่าๆ
อ่าฮะ ค่ะ
ไปเปิด ดู library เพลง มีเพลงที่เราทำเก็บไว้พอสมควรเลย
โอ้โหอ่ะก็ฝีมือคนทำเพลงอะนะ
โอ้โห ไม่หรอกครับ ก็ทำมาแล้วรู้สึกว่าหลายๆเพลงเนี่ย
<chuckles>
มันยัง มันยังได้เลยนะ มันยังสามารถถ้าเราเอามาทำต่อหรือเราเอามาปัดฝุ่นมันอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเอามาออกได้ในยุคนี้
ค่ะ อืม
รวมเพลงเก่าประมาณ 3 เพลงที่ทำไว้ใน library ที่คัดออกมารวมกับเพลงใหม่
ค่ะ
จบโควิดที่หยุดอยู่บ้านประมาณ 6 เดือนได้เพลงมา 8 เพลงอะ
โอ้โฮ
ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่า เออเราอยากทำอัลบั้มเนาะมันเราเริ่มมันมือกับมัน เราสนุกกับมัน
เอาไปถึง8เพลงนี่คือมันเลย <laughs>
ใช่ใช่เราสนุกแล้วเพื่อนๆนักดนตรีที่เล่นอยู่ด้วยกันก็ว่างกันหมด
อา
ก็เฮ้ยมาเข้างานอัดกันดีกว่าทำกันดีกว่า
อา
เราออกซิงเกิลกันดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็ทำ8เพลงนี้ให้จบทยอยอัดกันมาเรื่อยๆอยู่ครับ ตอนนี้ก็
ค่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นทุกทีกับอัลบั้ม Six Was Nine ซึ่งสนุกแน่นอน แล้วก็เข้มข้น
อา อืม
มากๆแน่นอนครับ
กับเพลงนี้เนี่ยอย่างซัดฟางเลยเนี่ยออกมาคือมันเท่ตั้งแต่ดนตรีแหละ
ครับ ขอบคุณครับ
มันคือแนวเพลง sound ดนตรีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าคะพี่โดม
จริงๆมันพื้นฐานมันอยู่บนดนตรีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ว่ามันก็ปนกับสไตล์ของความเป็นร็อกเข้าไป
ค่ะ อา
ถ้าเราเรียกมันผนวกกันก็คงเป็นอิเล็กทรอนิกส์ร็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานของดนตรีที่ผมทำมาตั้งแต่ยุค ท้ายๆตอนอยู่กับ RS หรือว่าตอนย้ายมาแกรมมี่รวมถึงเป็นโนโลโก้แบบเนี้ยผมก็จะอยู่บนพื้นฐานของเพลงประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับว่าเราก็แค่กลับไปทำสิ่งที่เราชอบเหมือนเดิมเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ว่าบางทีอาจจะน้องๆ gen ใหม่หรือว่า แฟนๆเพลงผมในช่วง 10 ปีหลังเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหรือบางคนเนี่ยจำได้ก็รู้สึกว่าว้าวเซอร์ไพรส์
ค่ะ อา
เออ ออกแบบนี้อีกแล้วเออดีจังเลย
ใช่ๆๆ
บางคนก็บอกว่ารออยู่ ซึ่ง ทุกคอมเมนต์เลยครับ ผมอ่านหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน
Social Media ต่างๆ
โซเชียลมีเดียต่างๆ พวกสตรีมมิ่งต่างๆ อ่านหมด
โอ้โฮจริงๆแล้วทุกคนก็รอพี่โดมนั่นแหละ
ก็ ครับก็อยากจะขอบคุณผ่านตรงนี้ไปด้วยครับ ว่าเป็นถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในทุกคอมเมนต์ แล้วก็ ในซิงเกิลต่อๆมาที่ คิดว่าจะทยอยออกประมาณ 2 เดือน 1 ซิงเกิลโดยประมาณนะครับ
อา
แล้วก็lead เพื่อไปหาอัลบั้มเต็มที่จะวางประมาณน่าจะกลางๆปีหน้าเนี่ยครับ
อ๋อโอ้โฮเพราะมีแผนมารอบนี้ก็คือเป็นการกลับมาเต็มตัวของการเป็นนักร้อง
ครับ ใช่ใช่ค่อนข้างจะแบบซีเรียสเพราะว่างานที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้ก็เคลียร์หมด
ค่ะ
งานถ่ายงานอะไรต่างๆ โล่งหมด คือตอนนี้เทคิวให้กับงานเพลงเป็นหลัก งานที่อยู่ในห้องอัดเป็นหลักเลย
สุดยอดมากแล้วครั้งนี้คือเรียกได้ว่าพี่โดมเป็น lead ในการทำทั้งหมดเองด้วยไหมคะกับเพลงการร้อง
ผมเป็นโปรดิวเซอร์อัลบั้มนี้ครับ แล้วก็
โอ้โฮ
หลักๆก็ดูแลทั้งเรื่องของการผลิต
ค่ะ
เรื่องของmix down mastering อะไรพวกเนี้ยครับก็จะเป็นภาคพวก
อืม
production ที่เราทำพวกนี้อยู่
โอ้โฮจะบอกว่าเป็นศิลปินที่
แต่ก็มีพี่ๆหลายท่านที่ให้เกียรติแบบมาร่วมเขียน
ค่ะ
หรือว่ามีนักดนตรีหลายท่านที่มาร่วมเล่นด้วยกันร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองติดตามครับ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ
แล้วทีมงานก็คือทีมงานเก่าของการที่เราทำ No Logo
ไม่ใช่ครับจริงๆเราอะเป็นคนเชื่อใน
อ๋อไม่ใช่
น้องๆทีมงานยุคใหม่มากเลย
ค่ะ อะฮะ
ผมเป็นคนแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยรวมถึงให้กับทีมงานใหม่ๆ น้องๆ รุ่นใหม่ที่แบบเพราะผมรู้สึกว่าน้องๆ
อะฮะ
รุ่นใหม่เก่งมาก
ค่ะ
และมีมุมมองที่บางครั้งเนี่ยเรามอง ไม่ถึงเราคิดไม่ถึง
อา ใช่ๆ
ก็อยากร่วมงานกับคนใหม่ๆ ตลอด ทีมงานที่มาทำเนี่ยใหม่หมดเลยครับทุกคนใช่
อ๋อ
ใช่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาก็อย่างที่บอกไปนะคะเป็นศิลปินเป็นดาราหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็ความสามารถเนี่ยไม่ธรรมดาแบบขั้นเทพก็คือไม่ได้ห่างไกลจากคำพวกนี้เลยนะพี่โดมมาพูดถึงมิวสิกวิดีโอ <laughs> จริงๆอ่ะโหนับถึงจริงพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันสักหน่อยน้องนะแอบดูแล้วก็แอบรู้สึกว่าเหมือนมันไปถึงหนังสือเรื่องหนึ่ง
โอ้โห ชมซะเขินเลยนะครับ <laughs> ฮะ ค่ะ ครับ ใช่ครับ
Animal Farm
Animal Farm
ใช่ค่ะเล่าให้เราฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นไปถึง
จริง <laughs> จริงๆก็
Animal Farm เลยอ่ะ
ผ่านหนังสือ Animal Farm มาเหมือน
ค่ะ
ท่านอื่นๆที่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็คือเราชอบอะไรที่มัน surreal surreal ดูเกินจริงหน่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราดู
ค่ะ
MV ที่มันเป็นเรื่องราวแบบทั่วไปการเล่าเรื่องของชายหนุ่มหญิงสาวอะไรเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วเรามาทำอะไรที่มันดูแบบแฟนซีแฟนซีนิดนึงดีกว่าทีนี้เรามองมุมกลับจาก
อ่ะ อืม
Animal Farm เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเป็น Human Farm ไหม
อ่า
เรา มีฟาร์มมนุษย์ที่ถูกเลี้ยงโดยสัตว์มั่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายหลายหลายๆครั้งเนี่ยผมว่า ยุคเนี้ยครับ เรื่อง fake news มันเป็นเรื่องที่มันโอ้มัน รุนแรงเหมือนกันนะ
ค่ะ
บางครั้งถ้าเราต้องการที่จะ ปั่นอะไร สักอย่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียทรงพลังเนี่ยทำออกมาได้
นิดหน่อย อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดเรื่องนี้ว่าจริงๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่แยกแยะถ้าเราไม่ พินิจพิเคราะห์หรือมีสติเนี่ยมันก็เปรียบเปรยกับฟางที่แบบจริงๆแล้วมันเสพไปมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เหมือนเราโดนป้อนไปเรื่อย
เหมือนโดนป้อนอะไรที่มันแบบมันล้างสมอง brain wash หน่อยๆทีนี้เราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันเครียดเพราะเพลงมันพูดแบบเรื่องมันค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
ๆอ่าฮะ
หา MV ให้มันสนุกสนุกดีกว่าดูแล้วเหมือนดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
ดูแล้ว feel ดีมากแล้วก็เล่นเองด้วย
ก็ผู้กำกับเขาขอมาแต่แล้วบอกเฮ้ยเล่นเองเกือบทุกอันเลยนะ <laughs> ขอไม่เล่นมั่งได้ไหมบอกเฮ้ยพี่อยากให้พี่เล่นน่ะอะไรเงี้ย
<laughs> เอาก็พี่หล่อไงพี่เป็นนักร้องเองด้วยหน้าตาดีเองด้วยพี่ก็ต้องเล่น
ก็ โอ้
MV ตัวเองแล้วเนี่ยแหละ
โอ้ยแต่ใน MV โหดมากเลยนะ
ใช่ใช่แล้วได้เราได้ร่วมเข้าไปในแบบส่วนของ MV บ้างไหมคะว่าเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้
มีครับก็จริงๆต้องขอบคุณผู้กำกับชื่อน้องจีน
ค่ะ
คำขวัญก็จริงๆน้องก็เป็นสาวเก่งของยุคนี้แหละแล้วก็พอเราได้ร่วมงานกันน่ะ เราก็ input น้องเข้าไปมีการประชุมกัน 2-3 ครั้ง brief กันว่าอยากได้ประมาณนี้
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ทำการบ้านต่อออกมาขยายออกมาจนแบบว้าวเราแบบ
อ่าชอบโดนใจ
โอ้ยสนุกมากตอนแรกเห็นในกระดาษเรายังไม่นึกว่ามันจะออกมาแล้วมันจะเป็นได้ขนาดนี้
อืม
ก็ happy ครับ happy ทั้งตัวเพลงทั้งตัว MV สำหรับผลงาน
สำหรับใครที่อยากร่วมงานกับพี่โดมนะคะโอ้ถ้าที่ฟังมารู้สึกว่าถ้าทำงานกับพี่โดมน่าจะสนุกมากๆเลย
สนุกมากงานนี้เป็นอะไรที่แบบทุกคนได้ใส่เต็มที่เพราะว่าอย่างจีนเองเนี่ยทำมิวสิกวิดีโอให้ศิลปินมาเยอะมากแต่ว่า
ค่ะ
จีนยังไม่เคยทำในโทนแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นการดีที่ถ้าแฟนคลับของจีนเพราะว่าเท่าที่ทราบมาน้องมีแฟนคลับในการตามดูงานของน้องอยู่เพราะน้องเป็นผู้กำกั้บแบบ
อ่า โอ
น้องอายุประมาณ25-26เองนะครับแต่ว่าเป็นผู้กำกับ MV และผู้กำกับโฆษณาซึ่งมาแรงมาก
โอ
ตอนนี้คิวฮอตมาก
้
เราผมจริงๆเพลงนี้จะออก เร็วกว่านี้เดือนหนึ่งนะแต่ผมรอคิวเขานะ
ค่ะ โอ้โฮ
<laughs> จริงๆ
สุดยอด
เพราะผมอยากให้เขามาทำก็ใครยังไม่ได้ชมอยากให้ลองเข้าไปครับทาง YouTube แล้วก็พิมพ์ซัดฟางได้เลย
ค่ะ เจอแล้วนะไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะเจอเลยทันทีแล้ว รวมถึงอยากจะบอกว่าช่องที่ผมลงเพลงในยุคหลังจาก10ปีใหม่มาเนี่ยมันจะเป็นช่อง YouTube ใหม่ที่ผมเปิดใหม่สำหรับลงเฉพาะงานเพลงอย่างเดียวโดยเฉพาะไม่ไปปะปนกับคอนเทนต์อะไรอย่างอื่นเลยครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ก็อยากให้ subscribe กันด้วยเพื่อที่จะได้ตามงานเพลงต่อๆไป
ได้เลยได้เลยนะคะเอาพูดถึงอะไรกันอีกดี
ครับ
feedback กันดีกว่า
feedback ใช่ไหมครับ
feedback คนก็คิดถึงพี่โดม
จริงๆก็อยากให้ช่วยเข้าไปดูกันให้มันวิวเยอะๆช่วยกันให้วิวมันขึ้นไป
ค่ะ
เยอะกว่านี้ครับแต่ก็ เข้าใจว่า ช่องใหม่ด้วยอะไรด้วยมันอาจจะยังต้องใช้เวลาแต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราทำเป็นอัลบั้มเต็ม
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกเอ๊ะพี่โดมออกเพลงนี้มาหายไปกี่ปีเนี่ย
<laughs>
บางคนเห็นแบบออกปีนึงแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย
อาแซวแซวเสียหน่อย
ใช่แซวซะหน่อยแต่อันนี้คือเรามาทั้งอัลบั้มแล้วก็จะมีหลายๆ format ด้วยครับที่ plan เอาไว้ก็แน่นอนน่าจะมีเป็นรูปแบบแผ่นเสียงเป็น
โอ
คลาสเซตหรืออะไรอื่นๆก็อยากให้ลองดูกันดูรวมถึงดิจิตอลอัลบั้มที่แบบไปสตรีมมิ่งฟังปกติก็ได้อยู่แล้ว
้ งั้นเราขายช่องกันเลยดีกว่าพี่โดมช่องชื่ออะไรคะ
ชื่อแบบชื่อโดมตรงๆเลยครับก็คือโดมปกรณ์ลำแต่ว่าบางคนจะสับสนระหว่างลำ LUM กับลำ LAM
อะฮะ
อยากจะบอกว่าสะกดที่ถูกคือ LAM
LAM
ก็คือโดมปกรณ์แลมเนี่ยแหละครับ
แลมเนี่ยแหละค่ะอย่าลืมไปกดไลค์กด
ใช่
Subscribe กันได้นะคะรวมไปถึง Facebook Instagram พี่โดมก็เข้าไปดูกันได้ไลฟ์สไตล์ใช่ว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็อีก
ก็ชื่อเดียวกันเลยครับ ใช่
หลายๆเดือนต่อจากนี้จนถึงกลางปีหน้าจะได้พบกับซิงเกิลต่างๆไม่ขาดสายอย่างแน่นอน
ใช่ผมว่าก็เปิดท้ายๆมกราน่าจะได้ฟังเพลงที่2ต่อจากซัดฟางแล้วครับ
นี่ไง นี่ไงสำหรับแฟนคลับพี่โดมไม่ต้องรอ
ครับ แต่ถ้าโควิดมาอีกรอบอาจจะได้อัลบั้ม2ชุดเลย
<laughs> ออกทีเดียวไปเลย
โอ้
ไม่รอช้า
produce ถึงก็หันหน้าควับมาเลยนะฮะ
ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า
อย่าอย่างนั้นสิ ค่ะ
ใช้เวลาให้คุ้มค่านะตอนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอย่าให้มารอบสองนะคะ
ครับครับถูกต้องครับ ถูกต้องเนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องนี้เพราะก็อยากจะเป็นกำลังใจและอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ
ค่ะ ใช่ไหมเดินทางไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังตัวเองนะคะว่าแล้วก็กินแอลกอฮอล์กันเข้าไปสักหน่อยเผื่อร่างกายจะได้สะอาดนะคะ
ใช่ครับ จริงครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ทาครับทา
อะเดี๋ยวเราก่อนจะจากไปพี่โดมจะ
จ้า
โชว์ให้เราฟังกันไหมคะสักนิดหน่อย
ได้เลยครับ
โอเค
เอาท่อนที่ผมชอบแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ก็เนื้อมันร้องว่า ผิดศีลธรรมแต่ถูกหลักการก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดในมุมต่างอย่าคุยกันในเปลืองน้ำลายสัญญาอะไรก็กลืนเลือดเอาไว้มัวเมาอุดมการณ์อย่าสนพื้นฐานของหัวใจ
และนี่ก็คือพี่โดมปกรณ์ลำกับซิงเกิลล่าสุดซัดฟางนะคะแล้วพบกันแน่นอนในปีหน้ากับอัลบั้มเต็มนะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันดีกว่าพี่โดมบ๊ายบายคุณผู้ฟังหน่อยนะคะ
บ๊ายบายนะครับแล้วก็ฝากซัดฟางกับแฟนๆ Good Time ด้วยนะครับ
ค่ะผมไปฟังพร้อมกันเลย